สวัสดีค่ะทุกคนการที่จะตัดสินใจซื้อน้ำหอมมาใช้สักขวดหนึ่งเนี่ยนะคะ เรื่องราคาเนี่ยมาเป็นอันดับแรกเลยค่ะ เพราะว่าในความรู้สึกส่วนตัวของปูเนี่ยปูมีความรู้สึกว่าราคาเนี่ยก็ต้องตอบโจทย์ด้วยนะคะ เพราะว่าถึงแม้เป็นกลิ่นที่ชอบจริงๆ ชอบมากๆ แต่ว่าราคาสูงราคาที่เกินกว่าที่เราตั้งงบประมาณไว้เนี่ยปูก็คงไม่ตัดสินใจซื้อ เพราะว่าอะไรที่มันเกินที่งบประมาณที่ตั้งไว้เนี่ยปูก็คงแบบคิดว่าเราไปหาทางเลือกอื่นดีกว่า เพราะว่าน้ำหอมเนี่ยก็มีหลากหลายกลิ่นให้เราเลือกแล้วก็ราคาเนี่ยเราก็เข้าถึงได้ง่ายในหลาย ๆ แบรนด์นั่นเองค่ะแล้วก็ปูก็จะมาพูดถึงแบรนด์ของฝรั่งเศสนะคะ ที่เป็นแบรนด์สัญชาติฝรั่งเศสที่แท้ทรูเลยค่ะ เพราะว่าเขาก็ผลิตในฝรั่งเศส 100%แล้วก็เป็นแบรนด์ที่มีชื่อว่า Adopt parfums นั่นเองค่ะ ปูเชื่อว่าใครที่อยู่ในฝรั่งเศสเนี่ยอาจจะรู้จักแบรนด์นี้กันแล้วนะคะ จะบอกว่าแบรนด์นี้นะคะเป็นน้ำหอมที่ในราคาหลักร้อยเท่านั้นเองค่ะ เรียกได้ว่าเราเนี่ยสามารถเข้าถึงในเรื่องของความหอมอย่างละมุนได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นราคาที่เราก็เข้าถึงได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็เป็นน้ำหอมที่มีคุณภาพสูงเช่นกันค่ะ ปูก็จะมาพูดถึงแบรนด์ก่อนคร่าวๆนะคะ เพราะว่าเพื่อจะได้รู้จักแบรนด์นี้กันก่อนเล็กๆน้อยๆคร่าวๆ แล้วเดี๋ยวปูจะไปเข้าถึงรายละเอียดนะคะ ที่ปูได้ใช้ของแบรนด์ Adopt parfums เนี่ยนะคะ ทั้งน้ำหอมเอยนะคะ ทั้งเจลอาบน้ำเอยแล้วก็ในโลชั่นที่ทาผิวนะคะ เพราะว่าตอนที่ปูไปเมืองไทยเนี่ยปูเอาเจลอาบน้ำตัวนี้ไปใช้ด้วยที่มีกลิ่นที่ชื่อว่า Little Sugar แล้วก็มีความหอมละมุนดีงามมากๆเลยหอมสดชื่น แล้วก็เป็นหอมแบบว่าสดชื่นละมุนผิว แล้วก็ปูเป็นสาวกกูมองปูก็จะเลือกโทนที่เป็นกูมอง เป็นโทนขนมหวาน เป็นโทนที่แบบชวนกินนั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวปูจะมาเล่าในเรื่องของที่มาของแบรนด์เล็กๆน้อยๆคร่าวๆกันก่อน เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้จักแบรนด์นี้กันก่อนทำความรู้จักกันก่อนค่ะแล้วก็จะไปเล่าถึงผลิตภัณฑ์ที่ปูได้ใช้ค่ะ แบรนด์ Adopt parfums นะคะ เป็นแบรนด์น้ำหอมสัญชาติฝรั่งเศสที่มีอะไรมากกว่าราคา แล้วก็เป็นอะไรที่ราคาเนี่ยเข้าถึงได้ง่าย แต่ในยุคที่แบรนด์ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นมานั้นนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการปฏิวัติวงการน้ำหอมของฝรั่งเศสกันเลยทีเดียวค่ะ La French Fragrance Revolution ก็เปลี่ยนภาพจำที่มีต่อน้ำหอมของประเทศฝรั่งเศสนะคะ เพราะว่าเมื่อย้อนกลับไปเมื่อปี 1986 แบรนด์ก็ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นมาที่เมืองกราสที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศส แล้วก็เมืองนี้นี่เองแหละที่มีชื่อขนานนามว่าเมืองทองของน้ำหอม เพราะที่เมืองกราสนี่เองแหละค่ะก็มีหมู่มวลดอกไม้พืชพันธุ์ต่างๆนะคะ แล้วก็ทางแบรนด์เนี้ยก็ยังมีการใช้นกฮัมมิงเบิร์ดนะคะ มาเป็นตัวช่วยหาอาหาร แล้วก็เป็นตัวช่วยผสมเกสรดอกไม้ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของการทำน้ำหอม แล้วก็เป็นภาพของแบรนด์นั่นเองค่ะ เพราะทางแบรนด์เองเนี่ยนะคะ เขาก็ต้องการที่อยากจะให้ผู้ใช้น้ำหอมเนี่ยเข้าถึงแบรนด์ได้ง่ายขึ้น ตรงกันข้ามกับภาพจำน้ำหอมฝรั่งเศสในยุคนั้นที่มีความคิดที่ว่าน้ำหอมที่มีคุณภาพดีต้องมีราคาสูง แล้วก็บรรจุอยู่ในแพคเกจจิ้งที่หรูหรา Adopt parfums จึงเป็นการนำเสนอน้ำหอมระดับ EDP หรือว่า Eau de Parfum ที่มีคุณภาพสูง เป็นแบรนด์สัญชาติฝรั่งเศสแท้ๆ แล้วก็ผลิตในประเทศฝรั่งเศส 100% อีกด้วยค่ะ และยังเป็นราคาที่เข้าถึงได้ง่ายรวมไปถึงบรรจุภัณฑ์นะคะ ที่พกพาสะดวกกระทัดรัด แล้วก็เป็นดีไซน์ที่เรียบๆง่ายๆนะคะ แล้วก็กลิ่นแต่ละกลิ่นเนี่ยยังสามารถ layer ทับกันได้อีกด้วยค่ะ Adopt Parfum จึงเป็นการทลายภาพจำค่านิยมการใช้น้ำหอมแบบเดิมๆ จึงเรียกได้ว่าเป็นการปฏิวัติวงการน้ำหอมของฝรั่งเศส จึงเป็นที่มาของ La French Fragrance Revolution นั่นเองค่ะ ในส่วนของบรรจุภัณฑ์นั้นนะคะ ก็ยังสามารถนำไปรีไซเคิลได้ แล้วก็ทางแบรนด์เองเนี่ยนะคะ ก็ยังมีการได้เพาะปลูกพืชพันธุ์แบบยั่งยืน เพื่อเป็นการนำมาทำเป็นวัตถุดิบของการทำน้ำหอมนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีการรับซื้อวัตถุดิบจากชุมชนในราคาที่เป็นธรรมอีกด้วยค่ะ Adopt Parfum นะคะ ในปัจจุบันก็จะมีคุณฟิลิปฮาเดลเนี่ยนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งทางด้านพืชพันธุ์ แล้วก็ทางด้านสร้างสรรค์กลิ่นของความหอม เพราะว่าเป็นผู้มากประสบการณ์ เพราะว่าเขาเคยทำงานให้กับบริษัทชั้นนำที่เป็นระดับโลกเลยนะคะ แล้วก็มีการได้ร่วมงานกับ master perfumer ดังๆ หลายๆคนนะคะ แล้วก็บริษัทชั้นนำที่เขาได้ทำน้ำหอมร่วมด้วยเนี่ย ก็จะมีแบรนด์ที่เป็น Chloé นะคะ แล้วก็จะมี Hermès Jean Paul Gaultier แล้วก็จะมี Guerlain นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่ามากประสบการณ์ แล้วก็มีประสบการณ์ในการทำงานมากๆเลยค่ะ และในความหอมของแบรนด์ Adopt Parfum เนี่ยนะคะ ก็มีกลิ่นให้เลือกมากกว่า100กลิ่นนั่นเองค่ะ มีทั้งกลิ่นที่เป็นน้ำหอมของผู้หญิง ผู้ชาย แล้วก็ยูนิเซ็ก และก็มีรวมไปถึงในเรื่องของสกินแคร์ด้วยค่ะ ก็จะมีตัวขัดผิวนะคะ แล้วก็ตัวเจลอาบน้ำ แล้วก็ตัวบอดี้โลชั่นอะไรต่างๆ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็จะมีในเรื่องของคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของเทียนหอมอะไรต่างๆด้วยนะคะ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีมากสำหรับแบรนด์นี้ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถเข้าถึงแบรนด์ได้ง่ายนะคะ ด้วยราคาที่สบายกระเป๋านะคะ แล้วก็ความหอมเนี่ยในระดับคุณภาพสูง แล้วก็เป็นแบรนด์สัญชาติฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ในเรื่องข้อมูลเนื้อหาของที่มาของแบรนด์ก็ทราบกันไปเล็กๆน้อยๆคร่าวๆกันแล้วนะคะ แล้วก็จะมาเข้าถึงผลิตภัณฑ์กันเลยค่ะ เพราะว่าเป็นอะไรที่เลิศมากค่ะในเรื่องของความหอมนะคะ แล้วก็เป็นราคาที่น่ารักด้วยนะคะ เดี๋ยวปูจะมาพูดถึงราคาให้ฟังค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะปูก็ได้ใช้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำหอมนะคะ ทั้ง2กลิ่น แล้วก็หลักๆเนี่ยปูเป็นสาวกกูมองปูก็จะเลือกกลิ่นที่มีความอร่อย แล้วก็ชวนกินนะคะ เป็นความที่หอมละมุนแบบว่าเหมือนขนมหวานๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าในโน้ตให้ฟังด้วยนะคะ ในเรื่องของน้ำหอม แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นบอดี้โลชั่นค่ะ เพราะว่าคือแบบปูเป็นคนที่ขาดบอดี้โลชั่นไม่ได้หรือว่าขาด oil บำรุงผิวไม่ได้เลย แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยหลักๆเนี่ยปูได้ใช้ตัวที่เป็น oil อาบน้ำนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ผิวแห้ง แต่พอมาได้ใช้เจลอาบน้ำของ Adopt Parfum เนี่ยนะคะ ที่เป็นกลิ่นหอมของ สายกูมองเนี่ยนะคะเป็นอะไรที่ขาดใช้ไม่ได้เลยค่ะเรียกได้ว่าติดอกติดใจกันไปเลยทีเดียวค่ะเพราะว่ากลิ่นเนี่ยของเขาเนี่ยมีความหอมแล้วก็ละมุนที่ผิวมากๆแล้วก็กลิ่นหอมเนี่ยถูกใจมากๆเลยค่ะแล้วก็ยิ่งเป็นแบบว่าปูเป็นสาวกกูมองเนี่ยปูก็จะแบบอินมากๆสำหรับกลิ่นเพราะว่ากลิ่นเขามีความหอมจริงๆค่ะแล้วก็ตัวน้ำหอมเองก็มีความหอมมากๆเลยค่ะเรียกได้ว่าหอมละมุนแล้วก็ในราคาหลักร้อยเท่านั้นเองค่ะเดี๋ยวปูจะไปเล่าในเรื่องของโน้ตให้ฟังค่ะว่าโน้ตของน้ำหอมเนี่ยเขามีโน้ตอะไรบ้างนะคะเพราะว่าเป็นกลิ่นทั้ง2กลิ่นเลยค่ะเป็นกลิ่นของ Little Sugar นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นของ Yummy Candy เพราะว่าตอนที่ปูไปไทยเนี่ยปูเอาตัวที่เป็น Body Lotion กลิ่นของ Yummy Candy ไปใช้แล้วก็จะเป็นตัวของเจลอาบน้ำที่เป็นกลิ่น Little Sugar ไปใช้นั่นเองค่ะ มาในส่วนของ Yummy Candy กันเลยค่ะเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นเจลอาบน้ำนะคะให้ดูใกล้ๆก็จะเขียนว่า Yummy Candy ตรงนี้นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำหอมขวดพกพาในปริมาณที่ 10 ml นะคะแล้วก็เจลอาบน้ำเนี่ยนะคะก็บรรจุอยู่ในปริมาณ 250 ml ราคาก็จะอยู่ประมาณ 5 ยูโร 95 เซนต์ก็คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 220 บาทในส่วนอันนี้ก็จะเป็นราคาประมาณ 4 ยูโร 95 เซนต์คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 180 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะแล้วก็เป็นขวดพกพาเล็กๆน่ารักนะคะแล้วก็เดี๋ยวปูจะไปพูดถึงในโน้ตของเขานะคะว่า Yummy Candy เนี่ยน้ำหอมในโน้ตของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ ในส่วนโน้ตนะคะของน้ำหอมกลิ่น Yummy Candy เนี่ยในส่วน top note เนี่ยก็จะเป็นส้มแมนดาริน middle note ก็จะเป็นสับปะรดแล้วก็ base note ก็จะเป็น patchouli แล้วก็วานิลานั่นเองค่ะก็จะมีความหอมที่ละมุนชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น Yummy Candy นะคะก็มีความหอมอร่อยหวานแบบเหมือนขนมหวานเลยประมาณนี้เลยค่ะเรียกได้ว่าคือแบบว่าในช่วงเวลาที่อาบน้ำเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขสดชื่นแล้วก็บวกกับความหอมที่ได้ใช้ตัวเจลอาบน้ำของ Adopt parfums ที่เป็นกลิ่น Yummy Candy นั่นเองค่ะก็เดี๋ยวไปต่อกันในส่วนของ Little Sugar นะคะเพราะว่า Little Sugar เนี่ยเป็นตัวโปรดของปูเลยเป็นกลิ่นที่มีความหอมที่ละมุนมากๆเลยค่ะเรียกได้ว่าจัดมา3อย่างเลยค่ะทั้งเป็นตัวน้ำหอมเอยนะคะทั้งเป็น Body Lotion เอยแล้วก็เป็นตัวที่เป็นเจลอาบน้ำเอยค่ะ มาในส่วนน้ำหอมของกลิ่น Little Sugar กันค่ะในส่วน Top Note เนี่ยก็จะเป็นเบอร์กามอตหรือว่ามะกรูดนะคะแล้วก็ส้มแมนดาริน Middle Note เนี่ยก็จะเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็มะลิแล้วก็ Base Note เนี่ยก็จะเป็น cedarwood แล้วก็วานิลาค่ะ ในส่วนสนนราคาของปริมาณ 30 ml ของน้ำหอมนะคะก็อยู่ประมาณ 10 ยูโร 95 เซนต์ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 400 กว่าบาทต้นๆ 400 กว่าบาทเศษๆนั่นเองค่ะแล้วก็มีหลากหลายกลิ่นให้เลือกมากกว่า100กลิ่นกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับน้ำหอมแล้วก็ปูก็อินมากค่ะสำหรับกลิ่น Little Sugar เพราะว่าถูกอกถูกใจสาวกกูมองอย่างปูเลยค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็น Body Lotion นะคะ Body Lotion เนี่ยพอเปิดมาทีไรนะคะรู้สึกได้ว่ากลิ่นของเขาเนี่ยมีความหอมเหมือนแบบว่ามะม่วงสุกที่พร้อมจะกินกับข้าวเหนียวมะม่วงอะไรประมาณนี้เลยค่ะทุกครั้งที่เปิดออกมาเนี่ยนะคะตอนยังไม่ทาเนี่ยก็คือแบบปูจะแบบว่า imagine ไปอารมณ์ประมาณนั้นเลยค่ะคือหอมแบบหอมหวานอร่อยชวนกินมากๆเลยแล้วก็ ให้แบบว่าความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีมากๆแล้วก็กลิ่นเนี่ยมีความหอมละมุนแบบอยากจะกินเข้าไปเลยอะไรประมาณนี้เลยค่ะ เนี่ยจะให้ดูนะคะเขาก็จะเป็นแบบเนื้อครีมแบบนี้เลยค่ะปูก็ทาแบบว่าอย่างฟินเลยค่ะคือแล้วก็ตัวนี้ก็จะอยู่ราคาประมาณ11ยูโรค่ะถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 400-500 บาทอะไรประมาณนี้ค่ะก็อยู่ราวๆนี้ค่ะแล้วก็เป็นอะไรที่ละมุนมากๆเลยค่ะเรียกได้ว่าแบบคือแบบมันนุ่มผิวนะคะหลังจากอาบน้ำกับเจ้าตัวเจลอาบน้ำตัวนี้เสร็จนะคะมาทาผิวด้วยเจ้าตัวนี้นะคะแล้วก็ตบท้ายด้วยน้ำหอมค่ะโอ้โหหอมกันแบบว่าฟุ้งกระจายไปเลยทีเดียวค่ะ ก็จากที่ปูได้กล่าวไปนะคะในตัวของน้ำหอมเอยนะคะหรือว่าในตัวของเจลอาบน้ำหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นราคาที่ยัง cover อยู่ในหลักร้อยเช่นกันค่ะเพราะว่าคือน้ำหอมที่ปริมาณที่ใหญ่สุดของทางแบรนด์นะคะที่บรรจุอยู่ในปริมาณที่100 ml เนี่ยก็ยังอยู่ในราคาประมาณ26ยูโรกว่าๆก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ 800-900 กว่าบาทก็คือยัง cover อยู่ในหลักร้อยเท่านั้นเองค่ะแล้วก็ในตัวที่เป็นบอดี้ครีมเนี่ยก็อยู่ในราคาประมาณ440กว่าบาทประมาณนี้เองค่ะก็คือเป็นอะไรที่ดีต่อผิวด้วยนะคะแล้วก็เป็นราคาที่เราเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็ได้น้ำหอมแล้วก็ได้ตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยในราคาที่มีคุณภาพสูงเช่นกันค่ะ จากที่ปูได้เล่าถึงกลิ่นของ Yummy Candy แล้วก็ Little Sugar ไปนะคะก็เป็นตัว Best Seller ของแบรนด์เลยค่ะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะในเรื่องของราคาก็ยัง cover อยู่ในราคาหลักร้อยอยู่ไม่เกินพันนั่นเองค่ะแล้วก็สำหรับใครที่อยู่ในฝรั่งเศสนะคะก็สามารถซื้อได้หลากหลายกลิ่นเลยค่ะก็มีกลิ่นมากกว่าที่เมืองไทยนั่นเองค่ะเพราะว่าที่เมืองไทยก็มีขายแต่ว่ากลิ่นไม่เยอะเท่าที่ฝรั่งเศสนั่นเองค่ะแล้วก็ราคาเนี่ยก็ใกล้เคียงกันนะคะสำหรับในฝรั่งเศสแล้วก็ในประเทศไทยเพราะว่าเขาก็เป็นราคามาตรฐานนั่นเองค่ะก็ปูจะมาทาตัวบอดี้ครีมตัวที่เป็นกลิ่น Little Sugar ให้ดูค่ะเพราะว่ามีความหอมละมุนมากๆเลย นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็นุ่มผิวมากแล้วก็แบบว่าคือไม่เหนียวหนะผิวเลยแล้วก็ซึมเร็วค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีความหอมละมุนดีมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่อยู่ในฝรั่งเศสนะคะก็หาซื้อได้ง่ายมากๆเลยค่ะในช็อปเอยนะคะก็จะมีช็อปตามเมืองต่างๆแล้วก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Adopt parfums ได้โดยตรงค่ะก็จะมีหลากหลายกลิ่นให้เลือกแล้วก็ในส่วนของตัวบำรุงผิวเอยตัวอะไรต่างๆเอยเนี่ยก็เยอะแยะมากมายเลยค่ะแล้วก็หาซื้อได้นะคะที่เป็นราคาเข้าถึงได้ง่ายนั่นเองค่ะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ